สวัสดี วันนี้ก็คลิปต่อจากเมื่อคืนครับ เดี๋ยวจะลองมาลองเล่นหมุนมือกัน ตอนเช้าน่าจะสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยว6 โมงเช้าแสงกำลังมาเลยอะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวหาที่ถ่ายสักแป๊บนึงดูเมฆยามเช้าครับ แสงน้อยแบบนี้ไม่น่าจะไหว แต่ว่าเดี๋ยวก็ลองดูก่อน แสงยังน้อยอยู่ เดี๋ยว ดูไปก่อนนะ เดี๋ยวยังไง ลอง ถ่ายดูครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาลองถ่ายกัน อันเนี้ยผมใช้ตัวเลนส์หมุนมือนะครับ ก็ เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนั้นกัน ดูนะครับ ผมเปิด Peaking Mode ตรงไหนชัดมันจะขึ้นเป็นสีแดงเห็นไหม ปรับเบลอขอบนิดนึง สวยอยู่นะครับ เลือกขนาดให้มันเป็น 16:9 มันจะออก ข้างๆอีกนิดนึง ครับผม สวยครับสวย โอเค เดี๋ยวเดินต่อครับ ไปอีกนิดนึง ไปอีกที่นึง ไปตรงโน้น ไปตรงโน้นครับ มันจะมีสะพานอยู่ ครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวตรงนี้ก็น่าจะสวยอยู่ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายมุมข้างล่างกัน เนี่ยเพื่อนๆ จะได้ภาพประมาณนี้ เดี๋ยวรูปเนี่ยเดี๋ยวผมแปะให้ดู เดี๋ยวผมแปะให้ดูในคลิป เดี๋ยวผมจะแปะให้ดูในคลิป นะครับ ไปดูอีกที่หนึ่ง ผมอยากถ่ายให้มันติดท้องฟ้าด้วยแต่ว่าเดี๋ยว ไอ้กล้องตัวเนี้ยมันเป็นตัว บังคับระยะ ตัวบังคับระยะครับ เดี๋ยวเดินนิดนึง เดินมาฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับแสงเริ่มมี น่าจะถ่ายสวยขึ้น บ้านๆครับบรรยากาศ หมอกจางๆเดี๋ยว ใกล้จะถึงแล้วเดินมาค่อนข้างไกล ครับก็เดี๋ยวยังไง ถึงแล้วเดี๋ยว อีกทีหนึ่งเดินมาประมาณ เกือบกิโล <laughs> มาถ่ายรูป โอเค โอเค เรามาถึง ตำแหน่งที่เราอยากได้ภาพแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวแสง ยังน้อยอยู่เลย ไม่แน่ใจจะถ่ายได้หรือเปล่า แสงมันยังน้อยอยู่เลย เนี่ยครับ มีเมฆฝนนิดนึง โอเค ทางนี้ละกัน ผ่านดงกล้วย ครับ โอเคดูรูปกัน ก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวรูปผมจะเอาไปแปะ <coughs> ผมจะเอาไปแปะไว้ ตอนทำคลิป นะครับ โอเค ยังไงลองถ่ายกับต้นไม้นะครับ ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะถ่ายแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็น ส่ง แปะไว้ในคลิป นะครับ มันจะมีความเบลอหลัง โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ ขอจบทริคการใช้งานการถ่ายรูปนะ ส่วนวิธีเนี่ยก็คือเราไปดูในคลิปก่อนนะครับ ตรงเนี้ย ผมมองว่า500สำหรับเลนส์เนี่ย คุ้มค่าครับคุ้มค่า คุ้มครับแต่ว่าเดี๋ยวทริคหน้าเนี่ยเดี๋ยวหานางแบบก่อน หรือนายแบบเดี๋ยวจะ ทำ คลิปที่เราถ่ายคนนะครับว่าไอ้ตัวนี้มัน จะถ่ายได้ดีแค่ไหนยังไง อันนี้เดี๋ยวช่องจอมครับขอลาไปก่อนนะครับ กับเลนส์หมุนมือ CCTV ตอนแรกเราก็ไม่คิดหรอกครับว่าไอ้เลนส์ CCTV เนี่ยมันจะคิดว่ามันเป็นกล้อง วงจรปิดแต่ว่าอันนี้มันทำมา มีเมาส์มีอะไรมาก็ใช้ดีมันเป็นการโฟกัสด้วย เราอะต้องดูด้วยสายตาครับ ชัดไม่ชัดเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาพวิวอะเราไม่ต้องโฟกัสที่ แบบ เราโฟกัส ให้ภาพมันชัด มันก็เลย ถ่ายง่ายหน่อยนะครับ อ่ะโอเคส่วน คลิปต่อไปน่าจะเป็น นายแบบนะครับ หรือว่านางแบบ เดี๋ยวหา นายแบบนางแบบก่อนถ้างั้น คลิปนี้จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับฝากติดไลค์ติดตามกดไลค์ติดตามด้วยครับ